ครับ
หนึ่งก็คือการฟอร์มทีมรัฐบาล
อืม
จะไปถึงจุดฝั่งฝัน8 พรรคนะ313
ครับ
เสียง 2 การโหวตเลือกนายกคุณพิธาจะได้หรือเปล่าหรือจะต้องมีคนอื่น
ครับ ครับ
3 คือตอนนี้ที่ถูกกดดันก็คือ
ครับ
นโยบาย
ครับร้อย
เพราะพรรคการเมืองก็ประกาศนโยบาย
ครับ
บางพรรคอย่างพรรครัฐบาลเนี่ย
อืม
ก้าวไกลก็บอกทำเร่งด่วนเลย
100วันแรก
100 วันแรกมีอะไรบ้างหนึ่งในนั้นเป็นเรื่องค่าแรง
ครับ ครับ
เมื่อวานคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับแคนดิเดตนายกจากก้าวไกลเนี่ยไปคุยกับทางสภาอุตสาหกรรมไปคุยกับทางภาคเอกชนเพราะก่อนหน้านี้เคยโดนท้วงติงนะคุณ
ว่า
ค่าแรงปัจจุบันเนี่ยมัน 300 กว่าบาทใช่ไหม
ครับ ครับ
ถ้าปรับเป็น450 บาท
อืม
คนที่ใช้แรงงานถามว่าดีใจไหม
อุ๊ยก็ต้องดีใจสิ
ดีใจ มีเงินหมุนเวียนแต่ผู้ประกอบการบอกเหงื่อตก
ครับ นั่นน่ะสิอุ๊ยมันต้องเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นร้อยเลยนะ
ตอนนี้เราจะเห็นว่าหลายๆภาคส่วนเขาก็เป็นห่วง
ครับ
เมื่อวานก่อนการหารือคุณพิธาเนี่ยเขาบอกเขาอยากจะฟังความเห็นเอกชนนะต้องฟังให้รอบด้านโดยเฉพาะค่าแรงที่ประกาศเนี่ยนะครับก่อนจะนำไปคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลยอมรับว่าประกาศมาหาเสียงมาขึ้นทันที450 บาทเนี่ยนะฮะ มันขึ้นแบบกระชากแต่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ผ่านมารัฐบาลเก่าคุณยิ่งลักษณ์เคยทำมาแล้ว
ครับ ครับ
ปรับค่าแรงตอนนั้นขึ้นมาเป็น300จำได้ไหม
อืม
ใช่ไหมครับทั่วประเทศ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยทางคุณพิธาก็ได้อธิบายให้ทางสภาอุตสาหกรรมได้สบายใจบอกอย่ามองเหรียญด้านเดียว
อืม
มันไม่ใช่แค่ให้คุณปรับขึ้นเท่านั้น
ครับ
รัฐจะมีมาตรการช่วยเหลือเอกชนด้วยเรื่องภาษีลดภาษีให้ SME
ครับ
เรื่องการลดหย่อนหักลดหย่อนได้อีก2เท่านาน2ปีเรื่องเสริมสภาพคล่องให้ธุรกิจเอกชนแบบนี้ครับโอ้โหคุณผู้ชมคุยกัน2ชั่วโมง
อืม
คุณพิธาเนี่ยอยู่ดีๆคนก็ รอฟังนะแต่ออกมาบอกแบบนี้ว่าค่าแรงขั้นต่ำ450
ครับ
บาทที่เคยบอกว่าทำทันทีเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวคงต้องหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลก่อน
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่าอาจจะยังไม่สามารถทำได้โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเขาก็มีค่าแรง600 บาทภายใน4ปีเหมือนกัน
อืม
พรรครัฐบาลผสมก็คงต้องพูดคุยกัน พอนายพิธาพูดอย่างนี้หมายความยังไงหมายความว่า450ยังไม่ได้ปรับทันที
ครับ
ฝ่ายตรงข้ามของคุณพิธาของก้าวไกลรวมถึง FC แฟนคลับบางส่วนของเพื่อไทยซัดทันทีแบบนี้ฮะอ้าวพอรู้ว่าจะขึ้น450บาททันทีตามหาเสียงไม่ได้ก็โบยว่าเป็นเพราะเป็นรัฐบาลผสม
อืม
ไม่ไหวนะแบบนี้
โบยมาเรื่องนี้
โบยมาว่าเพื่อไทยก็มีนโยบายเดี๋ยวต้องคุยกันก่อนยังทำไม่ได้
อืม ครับ
อ่ะล่าสุดนะครับเราไปเจอคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อืม
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะรู้สึกว่าโดนโบยหรือเปล่า
ครับ
<laughs> แกบอกแบบนี้ฮะแกบอกว่าไม่อยากจะวิจารณ์แต่ข้อเท็จจริงคือ ยังไม่ได้คุยเรื่องนโยบายกันนะฮะ เป้าหมายสำคัญตอนนี้ที่ต้องทำอย่างเร็วคือโหวตเลือกนายกและตั้งรัฐบาลให้ได้ อะไรที่พรรคไม่สบายใจไปกระทบต่อเรื่องของระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยพรรคเพื่อไทยบอกขอสงวนสิทธิ์ และอะไรที่ก้าวไกลไปปรับแก้ก็เป็นสิทธิ์ของก้าวไกลไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ
ครับ
แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยทางพรรคเพื่อไทยก็ยึดมั่นว่าถ้าจะจับมือตั้งรัฐบาลให้ได้นั้นอย่ามาแซะอย่ามากัดกันเอง
อืม ครับ
นี่เห็นไหมตอนนี้มันก็เริ่มมี
นี่ ดูสิ
ชักชุลมุนวุ่นวายกันอยู่พอสมควร
ยังไม่ทันได้จัดตั้งจริงๆเลยเริ่มมีแหมไม่กัดกัดเกาๆกันแล้วอ่ะ
ทีนี้ประธานทางสอทครับบอกแบบนี้คุณเกรียงไกรเทียนนุกูลเนี่ย
อืม
บอกเอกชนกังวลตั้งแต่เห็นนโยบายแล้ว
ครับ
นะครับทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทยเรื่องค่าแรงเนี่ย450 กับ600 บาทเนี่ยบอกถ้าเกิดขึ้นจริงเอกชนช็อกเลย
อืม
นะครับคุณพิธาก็เคยเป็นสมาชิกสภาอุดเนี่ยน่าจะเข้าใจดีทำธุรกิจเหมือนกัน คุณเกรียงไกรบอกคุณพิธาบอกในที่ประชุมว่ายินดีรับฟังทุกคนจะนำไปหารือกับพรรคร่วมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องทำงานใกล้ชิดกันนะทั้งรัฐทั้งเอกชน
อืม ครับ
อาจจะมีการตั้งคณะทำงานร่วมกันลงลึกในแต่ละอุตสาหกรรมนะครับ
ครับ
เนี่ยแหละน่าสนใจอย่างที่ผมบอกไปมันก็มีผลกระทบตามมาเหมือนกันฮะ
ใช่ครับคือส่วนสำคัญที่สุดเนี่ยอยู่ๆจะมาพุ่งปรี๊ดเป็น450อย่างเงี้ย คุณพิธาก็บอกนะครับบอกว่าไม่ใช่คิดเองทึกทักจะขึ้นมาเองมันก็ดูหลายปัจจัยหลายส่วนนะครับเดี๋ยวจะนำคุณผู้ชมไปดูว่าสำหรับค่าแรงขั้นต่ำในประเทศไทยที่มีการปรับขึ้นล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เมื่อ 1 ตุลาคมปี 2565 นี้แบ่งออกเป็น 9 ระดับด้วยกันนะฮะตามภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ GDP ในแต่ละช่วงคุณผู้ชมดูนะครับคือมันจะมีตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ328 บาทนะครับจนไปถึงสูงสุดเนี่ย354 บาท
ถ้าเป็น450นี่ก็เกือบร้อย
ใช่
ขึ้นมาเกือบร้อยนะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหกลุ่มที่ได้รับผลกระทบนะฮะหลายกลุ่มเลยทีเดียวแต่ก็หลายจังหวัดนะครับคุณผู้ชมอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับชลบุรีระยองภูเก็ตเนี่ย354 บาทนะฮะในขณะที่353 บาทถูกมาบาทหนึ่งก็คือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยแหละครับฉะเชิงเทราแล้วก็พระนครศรีอยุธยาก็อยู่345 343 บาทนะครับยังมีไปต่อนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปเพจต่อไปเลยคุณผู้ชมฮะมันก็จะมีลดหลั่นกันไปเนี่ยแหละครับตามที่เราเห็นในหน้าจอ
ครับ
แต่น้อยที่สุดณเวลานี้เนี่ย5จังหวัดก็คือยะลาปัตตานีนราธิวาสน่านและอุดรธานีอยู่ที่328 บาทแต่จู่ๆถ้าหากว่ามันปรับขึ้นไป450 บาทต่อหัวได้จริงๆนะโอ้โหกลุ่มที่จะได้รับผลกระทบชัดเจนนะคะมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย อย่างหลักๆเลยก็คือบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดครับหรือว่า ASPS นะครับบอกว่าถ้าหากขึ้น450เนี่ยได้รับผลกระทบจากค่าแรงทันทีนะฮะถ้าทำทันทีในปีนี้นะครับชี้ว่ามี7กลุ่มที่กระทบแน่นอนก็คือ1ก็คือกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง
โอ้นี่ใช้แรงงานเยอะ
ใช่ครับแล้วก็เราก็กำลังเป็นประเทศกำลังพัฒนาเนาะมีการก่อสร้างกันเยอะแยะเต็มไปหมดกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมก็ดีกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็ด้วยกลุ่มโรงแรมกลุ่มพลังงานปิโตรเลียมกลุ่มค้าปลีก ผมว่ามันกระทบไปแทบทุกกลุ่มอะคุณผู้ชมฮะ
ไม่แต่มันมีงานวิเคราะห์อีกส่วนหนึ่งบอกว่ากระทบจริงแต่กระทบไม่เยอะ
ครับ
มันต้องมีมาตรการคอยมาพยุงอันนี้เดี๋ยวรอฟังจากทางรัฐ
อืม ครับ
ว่ายังไงคือเขาต้องตกลงกับเอกชนให้ได้
อืม
แต่มันมีข้อดีข้อเสียแหละแน่นอนเราใช้แรงงานรายวันเนี่ยเราจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
ครับ ถูกต้อง
และตัวนี้มันจะไปหมุนเวียนเศรษฐกิจ
ครับ
มีคนใช้เงินของก็ขายออก
อืม
มีเงินซื้อข้าวซื้อของแต่
ครับ
สองคือของแพง
นี่ไง
ของจะแพงขึ้นหรือเปล่าเพราะต้นทุนเอกชน
มันสูงขึ้น
สูงขึ้น
ครับ
นะครับ สามคือ เมื่อต่างประเทศที่จะมาลงทุนในไทยเห็นว่า เฮ้ยค่าแรงแพง
อืม
ย้ายฐานการผลิต
นี่ไง มันส่งผลหลายส่วนนะฮะ
ก็มีเหมือนกัน นะครับเนี่ยมันมีหลายต่อหลายผลกระทบนะฮะตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมีบางบริษัทเขาเลิกจ้างคนงานไปเยอะเลย
โอ้โฮ
จำได้ไหมเมื่อไม่ก
ครับ
ี่วันเนี่ยเป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนไฟฟ้าเนี่ย
อา
เขาเลิกจ้างแรงงานเลยเพราะอะไร
เริ่มโละแล้วเหรอ
เริ่มโละแล้วคือเขามีแผนจะโละอยู่แล้วอันนี้อย่าไปโทษนโยบายรัฐ
อืม ครับ
เขานโยบายก้าวไกลแต่เขามีแผนจะลดอยู่แล้วแต่ถ้าจ่ายตอนนี้เนี่ยเขายังใช้อัตราจ่ายชดเชยขั้นต่ำเหมือนเดิมอยู่
ครับ ครับ อืม
แต่ถ้าปรับเป็น450แล้วไปเลิกจ้างตอนนั้น
อือฮึ พังไปกันใหญ่
เขาจ่ายบาน
อืม
นี่ก็วิเคราะห์กันมาแบบนี้
ครับ
นะฮะคุณผู้ชมมีคอมเมนต์จากคุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับเป็นแกนนำรวมไทยสร้างชาติก็เป็นห่วงเรื่องค่าแรงนี่เหมือนกัน
ครับ
บอกจริงๆการพิจารณาค่าแรงมันต้องผ่านคณะกรรมการร่วม3ฝ่ายนะคือรัฐเอกชนแล้วก็ทางแรงงานสมานฉันท์เนี่ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเชื่อเลยอุตสาหกรรมและแรงงานมีปัญหาแน่ๆแต่หลังจากนี้เขาก็เชื่อว่าที่นายกจะปรับท่าทียืดหยุ่นนโยบายที่หาเสียงเอาไว้นะครับ
อืม
ต้องดูว่าจะปรับยังไงปรับแบบ
ครับ
โดนใจไม่
ครับ
ทำให้กองเชียร์
อืม
ไม่โดนใจอะไรแบบนี้หรือเปล่า
นี่นอกจากเรื่อง112มาแล้วเนี่ยครับนี่มาเรื่องที่2เรื่องที่3เรื่องนี้เนี่ย
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
โอ้โฮครับ
นะครับเอามาฝากกันวันนี้